เงาหรือยัง
หอมอ่ะ
หอมอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่เจจะไปขายรองเท้าให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้พี่เจ พี่เจมีโอลาตินแก้วขายตุนนะคะ ให้พี่เจ กินข้าวเจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูพี่เจขัดรองเท้ากันนะคะ พอแล้วค่ะพี่ขัดรองเท้าคนเลิศอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่เจจะมาขัดรองเท้ากันนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำเปล่ามีน้ำที่เจเว่น
ซื้อจากที่ไหนคะ ที่เซเว่นเท่าไหร่เอ่ย
ไม่รู้ไม่รู้
สิบบาทเองค่ะ
กี่บาทเองค่ะ
ถูกๆเองไม่แพงเลยขัดรองเท้าได้เงาวับแน่นอน
ไม่แพง มีแต่ผ้าสองผืนอันนี้ผ้า เป็น
หยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
เส้น
เป็นเศษผ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เสื้อผ้าเก่า เป็นแบบผ้าที่สามารถซับน้ำได้นะคะ สองผืนสำหรับเอาไว้ทำอะไรบ้างลูก
เอาไว้ขัดรองเท้าเอาไว้ใส่นี้กับวันนี้
อันนี้อันนี้คืออะไรไม่เข้าใจค่ะ
เออนะ
ผืนที่หนูถืออยู่เอาไว้ทำอะไรคะ ชุบน้ำ
เอาไว้จามน้ำ
แล้วก็เช็ดรองเทา
เช็ด้เช็ด
อีกผืนหนึ่งละคะ
อีเพื่อนไม่เอาไว้ใส่น้ำวันนี้
น้ำอันนี้คืออะไร
น้ำมะกอก
น้ำมันมะกอกค่ะ เอาไว้ชุบน้ำมันมะกอกเช็ดรองเท้านะคะ มีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่หนูจะต้องทำก่อนคะ นั่นเลยค่ะ
เช็ดเจ้า
ทิชชู่
เอา หนึ่งตรงนี้
เอาเยอะๆหน่อยค่ะ ขอเยอะๆ แผ่นเดียวนี่มันอาจจะบางเกินไปค่ะ ม้วนคลายทิชชู่ออกมานะคะ โอเคค่ะ
ขัดรองเท้า
อันดับแรกน้องๆต้องทำอะไรคะ
ขัดรองเท้า
ต้องใช้ทิชชู่นะคะ คุณแม่เอาแก้วน้ำออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะโดน แขนพี่เจน ต้องเช็ดฝุ่นออกก่อนค่ะเพื่อนๆ
จุ๊บจุ๊บ
เช็ดข้างนอก เช็ดข้างใน แต่ไม่ต้องเช็ดพื้นนะคะ พื้นรองเท้าถ้ามันเลอะ เด็กๆก็เอาไปล้างน้ำก่อนเนาะ ดึงมาใกล้ๆตัวเองค่ะ มันไกลเกินไป ทิชชู่ม้วนที่มันเลอะเทอะอยู่หนูก็เก็บด้วยสิคะ เดี๋ยวจะชนแก้วน้ำร่วงนะคะ ยัดลงไปเลย อ่ะ เด็กๆเช็ดพื้นรองเท้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เช็ดรอบๆ ไม่ให้มีฝุ่นเกาะนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาเราเช็ด ด้วยน้ำมันมะกอกแล้ว มันจะไม่เงานะคะ มันจะเป็นคราบ สะอาดหรือยังคะพี่เจน
สะอาดแล้วค่ะ
โอเค
ทีนี้
ชุบน้ำ เอาน้ำไปใกล้ๆนะคะ
จุ๊บ
บิดน้ำก่อนค่ะ เจนต้องจุ่ม จุ่มลงไปอีกลูกให้น้ำมันซับก่อนนะคะ จุ่มลงไป
จุ๊บ
โอเค พี่เจนยกขึ้นค่ะ แล้วก็บิดเลยค่ะ แห้งหรือยังคะ
แค่นี้
เอาแค่หมาดๆ ไม่มีน้ำหยดค่ะ โอเค เอาไปเช็ดรองเท้าอีกหนึ่งรอบนะคะ น้องๆชุบน้ำได้แล้วก็เอาไปเช็ดรองเท้าค่ะ ขัดรองเท้าให้ ดูสะอาดสะอ้านก่อนหนึ่งรอบนะคะ
เอาอีก
ไม่จุ่มค่ะ เช็ดไปก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเลอะ เช็ดก่อนรอบแรก แล้วเราก็จะกลับผ้าอีกหนึ่งด้านที่ยังไม่เปียกนะคะ มาเช็ดอีกหนึ่งรอบนะคะ คิดว่าสะอาดหรือยังนะ
สะอาดแล้ว
อีกหนึ่งข้างค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอรองเท้าอีกหนึ่งข้างค่ะ ที่ยังไม่ได้เช็ดนะคะ
มัน
รองเท้าที่เช็ดแล้วพี่เจนเอาไปไว้ด้านข้างให้คุณแม่นิดนึงค่ะ เพราะว่าหนูจะขยับมาชนแก้วน้ำแล้วลูก โอเค ขยับไปใกล้ๆหนูหน่อย
เช็คข้าง
พื้นรองเท้าของเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆถอดรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นคราบเปื้อนเนาะ คราบเลอะเทอะ เพราะฉะนั้นในพื้นรองเท้าก็ต้องเช็ดเหมือนกัน สะอาดหรือยังคะ
อยากเพิ่งนะคะขอเจอข้างนี้ด้วย
เช็ดข้างโน้นด้วย โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ ทีนี้เราไม่จุ่มค่ะ ให้หนูเอาผ้าอีกหนึ่งด้านที่แห้งนะคะ เช็ดรองเท้าให้แห้งเร็วขึ้น
นี่เหรอ
เช็ดรองเท้าเลยค่ะ ไม่ต้องจุ่มแล้ว เช็ดรองเท้าให้มันแห้ง เราจะได้ชุบน้ำมันมะกอก ตอนนี้ผ้าอีกหนึ่งด้านของหนูเนี่ยมันแห้งใช่ไหมคะ ตรงนี้มันเปียกน้ำอยู่ หนูเช็ดรองเท้าเลยค่ะ ว่าแบบนี้นะ โอเค แม่จะเอาน้ำออกก่อนนะคะ แม่กลัวโต๊ะ มันสั่นแล้วมันจะ น้ำจะหกนะคะ
กันแล้ว
อีกหนึ่งข้างค่ะ เอาผ้าอีกหนึ่งด้านเช็ดให้แห้งนะคะ ต่อไป เราจะทำความสะอาดด้วยน้ำมันมะกอกแล้วนะคะ
ฮะ แม่
พอรองเท้าแห้งแล้วเราจะทำความสะอาดด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ เปิดฝาเตรียมความพร้อม
ฮะ
ใช้ผ้ากดลงไปแน่นๆค่ะ แล้วก็คว่ำน้ำมันมะกอกลง ได้หรือยังคะ เปิดดูซิผ้าเปียกหรือยัง
ได้ เปียกแล้ว
ผ้าเปียกแล้วนะคะ เอาไปเช็ดได้เลย ปิดฝาก่อนค่ะ เดี๋ยวมือไปโดน เอามาใกล้ๆสิ
โอ้
เงาหรือยัง
หอมอ่ะ
หอมอ่ะ เช็ดรอบๆเลย เห็นความแตกต่างหรือยังสิคะ ให้เพื่อนๆดูสิคะ รองเท้าสองข้างเอามาคู่กันดูสิ เงาหรือยัง
หนาวแล้ว
เงาแน่นอน เพราะมันเป็นน้ำมันนะคะ มันจะมีความมันวาว เช็ดให้ทั่วเลย ดึงไปใกล้ๆหนูได้เลยค่ะ หนูอย่าขยับแขนมาไกลนะคะ เดี๋ยวตกโต๊ะ
โว้ย ตกใจ
ตกใจเลย
มันลื่นๆอ่ะมันแบบ
เท้านะคะ อ่ะอีกหนึ่งข้างชุบอีก
ยังไม่เปียก
อ่ะ ชุบอีกรอบ เปิดฝาค่ะ
น้องเปิดเอง ยึดความขวางไว้ตอนนี้มัน
ให้ผ้ามันชิดกับขวดนะคะ ไม่งั้นมันจะหก อ่ะ คว่ำตั้งขึ้น แล้วก็เอาฝาออก โอเค
เรียบร้อย
ปิดฝาก่อนค่ะ ก่อนที่จะเช็ดครั้งต่อไปทุกครั้ง เพราะว่าเผื่อมือเราไปโดนแล้วขวดมันหกนะคะ
ขวดถ้าแตก แตกเลย
โอเค เดี๋ยวเราเช็ดอีกหนึ่งข้างก่อน คุณแม่ก็พยายามจะหากิจกรรมมาให้เด็กๆได้ช่วยทำนะคะ เขาจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็จะรู้ว่า สิ่งไหนบ้างที่เขาควรจะทำก่อนไปโรงเรียนที่เขาช่วยได้นะคะ ที่น้องๆเด็กๆช่วยได้ ข้างนี้เงากว่ามากเลยลูก เช็ดข้างนี้อีกรอบสิ เช็ดหันไปให้ทั่วๆเลยค่ะ หมุนไปให้รอบๆหันมาดูให้รอบๆสิ
เสร็จแล้ว
ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
โอเค
เหมือนรองเท้าใหม่เลยค่ะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนของใหม่เลย ใช้อะไรคะ บอกเพื่อนๆ เพียงแค่ใช้น้ำมันมะกอกขวดเดียวค่ะ
กดติดตามพี่เจน กดตาหนึ่งพี่เจน กดกากทางพี่เจน ช่องยูทูบมีคลิปใหม่ๆมาฝากคู่วันเลยค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย